ในในเนี้ยคนดูทุกคนอะรู้จักตัวละคร อาร์ วี ทุกคนปะ
เฮ้ยแต่เพียจำชื่อไม่ได้เฮ้ยลูกเพจช่วยดูหน่อย
เฮ้ยมันเป็นไงวะตัวเนี้ย ได้ปะได้ปะ เออเนี่ยน่าจะได้แล้วเฮ้ยไม่ใช่ผิดเดี๋ยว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 ย้อนกลับย้อนกลับเออเออ เออเป็นไงเก่งปะเก่งปะทุกคน
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ ตอบไม่ ตอบไม่ โอ้โห โอ้โห
ไอตัวนี้มันเป็นสัตว์สัตว์ประเภทอะไร
พี่การดูออกว่าว่านี่คืออะไร
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรทุกคนนี่ตัวอะไร ต้องเป็นคนวาดรูปกากแน่เลยอ่ะ เราตั้งใจวาดรูปมากเลยอ่ะ แล้วเนี่ยวาดรูปกากมาแล้วเพียจะทายได้ยังไงอ่ะ
ได้เวลาแล้วได้เวลาเฉลย
มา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 
ดูดูอองแอง
รอเลี้ยวลำยิงโอ้โห
เออเก่งกว่าเก่งกว่า เก่ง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 
โตโร่โตโร่ใครทายไม่ถูกอ่ะตอนเนี้ยโตโร่อ่ะคือใครใครทายเป็นที่จะบวกให้เลยจริง
โอ้ยมันสวยอ่ะ เฮน่าอันนี้คิดดูดิพี่เห็นอันเนี้ยพี่จะตอบไม่ได้
เออเนี่ยเพน่ามันคือมันผิดตั้งแต่นี่ไง
มันผิดตั้งแต่อันแรกสุดอันบนสุดที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ